ไปแล้ว ส่งสการแล้วเนาะ เฒ่าแม่ลาวกางฮ่มออกไปลัดแล้ว นู่นๆๆ หลั่งไหลๆ ออกไปแล้ว เมื่อกี้นี่ถ่ายบ่ทัน วับๆ เห็นขบวนรถกำลังแห่ออกไปเนาะ แม่ลาวก็ออกไปแล้วเนาะ เป็นขบวน เพิ่นไปฌาปนกิจเนาะ ตะลิโตนพี่น้อง ผู้เฒ่าดอก เพิ่นล้นขวน เพิ่นบ่สำบายเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เนาะ นี่ใส่ชุดดำหลั่งไหลๆ ไปนำก้นแล้วเนาะ ก็คืองานฌาปนกิจ เพิ่นสิไปฌาปนกิจที่วัดป่าทางไปโรงเรียนน้องข้าวหอมพุ้นละนะคะ จริงๆ ก็คือมื้อนี้บรรยากาศแดดฮ้อนแบบแฮง ว่าสิถากหญ้าก็ถากบ่ได้เนาะ เอาไว้ให้แดดอ่อนมื้อแลง นี่ใกล้จะแล้วแล้ว ถากได้หลายเติบแล้ว ยายลาวหอบไปให้ควายแล้ว อันมันไง ก็เลยบ่อยากถากเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งถาก บรรยากาศก็พุ้น กำลังหลั่งไหลๆ ออกไปวัดเบิดแล้วเนาะ ตะลิโตนเนาะ แต่ว่าลาวก็ 70 กว่าแล้วล่ะ ลาวก็ถึงอายุวัยของลาวเนาะพี่น้อง เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เฮานะคะ ก็ต้องมีเจ็บมีป่วย มีไข้ มีหนาว มีร้อน ก็ป่วย ก็ล้มหายตายจากกันไปเนาะ อายุไป อีหล่าผ่อนเสียงโทรศัพท์ให้แม่แหน่ ไปตามกาลเวลาเนาะนะคะ ไปตามกาลเวลา 70 กว่าละเนาะ แม่ลาวเป็นผู้ไปหน้างานเนาะ ไปฟังสวดอภิธรรมเนาะ ยายหอมก็มีหลานน้อย ก็เลยบ่กล้าพาไป บ่อยากพาหลานน้อยไปงานฌาปนกิจปานใดเนาะ มันก็บ่แม่นงานมงคลเนาะ เป็นงานชุดดำเนาะนะคะ ยายหอมก็งานขาวดำเนาะ บ่อยากเอาหลานไปเนาะ หลานเพิ่นก็ยังน้อยอยู่นะคะ นี่แต่ว่าแดดแฮงแฮงมื้อนี้ แดดคักแบบสุดยอดเนาะ อ๋อ นี่ไงคุณนายตื่นสายสีเหลืองเราออกมาอยู่เนาะ แต่ว่าสีแดงๆ ส้มๆ ชมพูไม่ค่อยออกมาเนาะนะคะ เนี่ย วันนี้มันร้อนแดด ยายหอมก็เลยไม่ออกจากบ้านเนาะ พาลูกพาหลานเล่นอยู่ในบ้านนี่แหละนะคะ ก็ถ่ายเอาคลิปที่เพิ่นไปส่งสการเนาะ เมื่อกี้บ่ทัน แวบๆ นิดนึง เห็นผู้เฒ่าเพิ่นหลั่งไหลๆ ออกไปกับรถ นี่ก็หลั่งออกไปแม่นเด้พี่น้อง นี่ขนน้ำแข็งขนหยังออกไปเนาะ ห่างจากบ้านประมาณ 1 กิโล ที่เป็นวัดป่าเนาะ นี่เพิ่นกำลังหลั่งออกไปนำก้นเนาะนะคะ งานนี้ก็มีลูกเพิ่นก็น่าจะเหลืออยู่กับแม่เพิ่นหาซื้อของห้างเนาะพี่น้อง ตะลิโตนลิโตนเนาะ มีลูกผู้หนึ่งล่ะ อยู่เป็นหมู่ออกจากทหารมานี่ กำลังย่างออกไปนี่ นุ่งชุดดำไปเนาะ ทุกคนทุกท่านก็ใส่ชุดดำไปในงานเนาะ ตะลิโตนนะคะ ไว้อาลัยเพิ่นเนาะนะคะ บ่มีคลิปหยังสิส่งดอกพี่น้องมื้อนี้ ก็มีแต่นี่ล่ะ เขาเจ้าไปส่งสการเนาะ เพิ่นเสียชีวิต เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เฮาเนาะนะคะ มื้อนี้ก็ฟ้าแดดฮ้อนหลาย เบิ่งครึ้ม ขี้ฟ้าไหลบึ้นๆ บึ้นๆ อยู่ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิถากหญ้านะ บักจกเสียมเนาะ คันว่างก็ถาก บ่ว่างก็บ่ถาก ไปหาเล่นตามประสาเนาะ บางเทื่อก็ ขี้ดินมันไง ก็อาจจะหยุดการถากแล้วล่ะ เอาส่ำนี้ อาจจะถากก๊อกๆแก๊กๆ ตามประสีประสาไป <laughs> มื้อละเล็กๆน้อยๆไป พอบ่ให้มีอันหมาเข้ามาวนเวียนป้วนเปี้ยนเนาะ ซ้ำได้เทปูนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทาง เอา พ่อใหญ่บ่ไปส่งสการบ่ บ่ไปส่งสการบ่ โอ้ย ยังไงไป อันแม่ใหญ่ต้อยมาเอ็นหลังเสยว่าเขาเจ้านานออกมา ว่าซั่น เขาเจ้าลังไปจนสิเบิด <laughs> แล่นนำขบวน <laughs> โอ้ย เจ้าก็คือบ่ถีบจักรยานไป ว่าซั่น ก็บ่ถีบไปเด้ จูงคันฮ่มย่างนำเขาเจ้าไป จ้างคันฮ่มย่างไป บ่กล้าขี่รถไฟฟ้า บอกให้หัดขี่อยู่ก็บ่ขี่ เอ้า แล้วแต่ตามสิสบายใจลาวล่ะ <laughs> พ่อใหญ่ลาวว่าให้ยายไป ว่าซั่นลาวว่า เพิ่นเอามากางแดด <laughs> ผู้เฒ่าเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก อ้าว แล้วแต่ลาว คือว่าล่ะ จริงๆ แล้วมันจะหายร้อนนั่นน่ะ มันจะหายร้อนไหมน่ะ มันไม่ได้ระบายอากาศ แต่ว่าก็คือความคิดที่ว่ามันร้อนเกินไปเนาะ ตาลาวกุจุกะจะออกมาละ ลาวสิไปเอาควายลาวอยู่ท่งแล้วเด้บาดนี้ เอาเวลาจัก 5 นาทีเนาะพี่น้องนะคะ จัก 5 นาทีเนาะ ตาเพิ่นกำลังย่างกุจุกุจุกุจุมา เพิ่นสิไปเลี้ยงควายเพิ่นแล้วเด้บาดนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล่นหลายๆ ไป